สภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่าน ประธานผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ณ เวลานี้ จะเป็นการอ่านประวัติโดยย่อ ก่อนที่จะอ่านประวัติโดยย่อนั้น หลานนักกีฬาเจริญบุญ จะได้อ่านกลอนเพื่อรำลึกนึกถึงผู้เป็นน้าที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยไม่ได้สั่งลา
แม้ดวงตา แม้ดวงตาหนึ่งข้างจะมืดมิด ทั้งชีวิตลุงสู้ไม่หวั่นไหว แม้มีคนพูดบั่นทอนสักเพียงใด ลุงไม่เคยย่อท้อต่อชะตา แม้วันนี้ฟ้าเบื้องบนจะกำหนด ให้ลุงต้องกลับไปเสียแล้วหนา ลุงอย่าห่วงอย่ากังวลที่ผ่านมา หลานจะทำตามที่ลุงอยากให้เป็น หลานจะจำคำสอนลุงให้มั่น ตราบใดที่เรายังมีตาเห็น แม้เส้นทางชีวิตจะลำเค็ญ หลานจงเป็นที่พึ่งให้ทุกคน หลานขอบคุณตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ ลุงเลี้ยงหลานมาด้วยใจไม่ขัดสน แม้ลำบากเหนื่อยกายลุงก็ทน แต่ลุงไม่เคยบ่นให้หลานสักคำ ลุงพักผ่อนเถิดนะเหนื่อยมามาก จะไม่ต้องลำบากแล้วลุงโนเอ๋ย เกิดชาติหน้าขอให้ลุงอย่าทุกข์เลย ขอให้สู่สุคตินะลุงโน
ประวัติโดยย่อ นายปฐมทอง คำคง หรือว่าโน เกิดเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2528 เป็นบุตรของพ่อจันทร์ แม่กอง คำคง เกิดณบ้านเลขที่ 133 หมู่ที่ 11 บ้านก้าวเจริญ ตำบลน้ำแวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ปฐมทองคำคง มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด 4 คน ปฐมทองคำคงหรือโน เป็นบุตรคนสุดท้อง ซึ่งมีพี่น้องร่วมท้องด้วยกัน ดังนี้ 1. แม่เอ้ยศรีวิชัย 2. นายคำแสงคำคง ปัจจุบันเป็นสมาชิกอบต.น้ำแวง 3. นายปองภพคำคง หรือว่าหนานคำ 4. ปฐมทองคำคง หรือว่าโน เป็นผู้วายชน ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ร่างที่ไร้วิญญาณของปฐมทอง ซึ่งนอนสงบนิ่งอยู่บนจิตกาธาน ประดับไปด้วยพวงหรีดและดอกไม้นานาชนิด รอการฌาปนกิจเบื้องหน้าของท่านผู้เกียรติอยู่ขณะนี้ ปฐมทองคำคง เป็นบุคคลที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อโอบอ้อมอารี นับตั้งแต่ปีค.ศ. 2552 ซึ่งปฐมทองคำคงหรือว่าโน ได้ไปอยู่กับกระผม ผมได้นำปฐมทองคำคงไปศึกษาดูงานที่จังหวัดราชบุรี โครงการส่งออกกล้วยหอม เขาก็มีความสนใจร่วมกิจกรรมต่างๆมา ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ การจากไปกระทันด่วนของปฐมทองคำคงหรือว่าโน สร้างความเศร้าโศกเสียใจ มายังกับเพื่อนมิตรสหายเป็นพี่เป็นน้อง ร่วมกิจกรรมด้วยกันมานั้น ปฐมทองคำคง ยังร่วมกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นลูกเสือชาวบ้าน เป็นจิตอาสา เป็นบุคคลที่โอบอ้อมอารีในเรื่องของทางด้านพระพุทธศาสนา ได้ช่วยเหลือ ได้ร่วมกันสร้างวัดวาอาราม การจากไปครั้งนี้ คุณงามความดีที่หลงเหลืออยู่นั้น หากว่าแม้นชาติหน้าเป็นชั้นใดนั้น ถึงแม้โนจะพิการทางด้านสายตา ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานกับเพื่อนฝูง ท่านผู้เกียรติที่เคารพ ครับ การทำคุณงามความดีของโน หรือปฐมทองคำคงนั้น ได้ประจักษ์ให้เห็นว่าเพื่อนฝูงมิตรสหายได้มาร่วมกันวันนี้ บุญกุศลเหล่านี้ ขอให้น้อมนำ ถึงโน ปฐมทองคำคง ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญเผาซาก สิ้นสาบสูญ คุณความดีมีอยู่ คู่ค้ำจุน คอยเทิดทูนแทนซาก ที่จากไป ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เป็นพี่เป็นน้องได้พนมมือขึ้น ณ บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มารวมตัวกันตรงนี้ ดวงวิญญาณของโนปฐมทองล่องลอยอยู่แห่งหนตำบลไหน ขอให้มารับรู้รับทราบ บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ขอขมา ลาโทษ เป็นวาระสุดท้ายแห่งสังขาร สัพเพสังขาราสกตานติ สังขารทั้งหลายเป็นของปรุงแต่งขึ้น กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมัง เวรานุเวรังสันติจะโตสัง อสันติจะโตสัง สัพพะปาปัง วินาสันตุ ด้วยกายด้วยใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กระทำอะไรลงไปนั้น ทั้งที่เจตนาและไม่ได้เจตนา ขอให้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ จงอโหสิกรรม อย่าได้มีเวร อย่าได้มีบาป อย่าได้มีกรรม ซึ่งกันและกันเลย ณ เวลานี้ จึงใคร่ขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้โปรดยืนขึ้น เพื่อเป็นการแสดงไว้อาลัย การจากไปของปฐมทองคำคง ที่จากไปด้วย ปัจจุบันทันด่วน เมื่อวันที่ 10 มีนาคมปีพุทธศักราช 2565 เวลา 4 นาฬิกา ปฐมทองก็มีอาการอันสงบ รวมสิริอายุได้ 37 ปี เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชน ขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้อยู่ในอาการอันสงบ ใช้เวลาตรงนี้โดยประมาณ เรียนเชิญทุกท่านครับ กราบขอบคุณทุกท่านครับ
การใดตังใดก็ดีตี ปีนอก ครับได้ต้อนรับขับสู่ กับปีกับน้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ครับมันขาดตกบกพร่อง ในเรื่องอย่างใดก็ดีสมมาอภัยกับปีกับน้องตัวเนอร์ ครับ จับเอาดอกจันแล้วก็ไปวางบนครับ ขึ้นไป ครับ ของสำรวยครับ นะครับมันจะสับสนไปหน่อย กูเตียเขาได้แจกดอกจันอันนี้เอาไปวางไว้หันไปจับเอาดอกจันแล้วก็ขึ้นไปเลยครับ เอาละมีการโปรยทานโปรยบุญ ครับขุยมะนาว หมายเลข37วันนี้นะตะวา71ครับ ครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ กับหมู่ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ก็เดี๋ยวไก่ได้จัดแจงแต่งดา ตั้งเพื่อนตั้งฝูงตั้งกลุ่มปราสาทสิทธิชัย ปราสาทศิลป์นะครับ มี อะไรที่จะ มาขอบคุณกับหมู่ปีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติ ครับที่มาเสียศพในฐานะเป็นเพื่อนเป็นฝูง
ครับกับผมนะครับในนามทางเจ้าภาพนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับบรรดาแขกพี่น้องนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่สละเวลามีค่าของท่านได้มาร่วมการร่วมงานพระราชทานศพของนายปฐมทองคำคงนะครับในวันนี้นะครับทางเจ้าภาพนะครับได้ต้อนรับขับสู่นะครับทั่วถึงอย่างไรก็ดีนะครับกับผมนะครับในนามเจ้าภาพก็ต้องยกมือ10 นิ้วนะครับขอ สุมาภัยนะครับกับปีกับน้องนะครับ ที่บ่ได้ต้อนรับอย่างทั่วถึงนะครับในนามเจ้าภาพก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับไปตังศาลาบอกไฟศาลาปราสาททุกท่านนะครับ ที่ได้เอาบอกไฟนะครับมาเจอในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณไปตังกู้ภัยนรสิงห์จุมนะครับที่ได้ นำรถนะครับมานำขบวนนะครับเพื่อ อาจจะได้นำสรีระร่างนะครับอะไรวิญญาณของนายปฐมทองคำคงนะครับได้เดิน ทางนะครับเข้ามาในฌาปนสถานสุสานป่าจ้านะครับแห่งนี้เพื่อจะได้ทำ พิธีการทรงสการตามภาพฌาปนกิจศพนะครับทางเจ้าภาพก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางแม่บ้านแม่ครัวนะครับทางชรบสตบนะครับที่ช่วยกันยกแปลงกินนะครับที่ได้ช่วยกันกางโต๊ะกางเต็นท์นะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายนะครับก็ผมในนามเจ้าภาพก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านทุกฝ่ายนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ ครับหากเสร็จจากภารกิจนะครับในป่าสุสานแห่งนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากท่านจะปิกบ้านเมืองจองนะครับก็ขอให้ท่านได้ปิกบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนนะครับท่านใดที่ ได้กลับบ้านเมืองจองเตือนนะครับทางเจ้าภาพก็ขอนำเชิญนะครับไปกินข้าวน้ำจ้ำข้าวแรงด้วยกันแห่งสักครั้งสักมื้อนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับกับผมนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับไปทางศาลาบอกไฟศาลาปราสาททุกท่านนะครับกับผมจะได้ โอนนะครับเสียงแห่งนี้คือกับทางโฆษกนะครับ ครับขอขอบคุณครับ
ครับนี่ก็ในฐาน เชิงจันมังคลาชครับ จะได้เจิญเทวดาลงมาจุดไฟ เผาร่างไร้วิญญาณของปฐมทองคำคง ครับพร้อมแล้วครับเชิญเลยครับ บางหนาบอกไฟมาใส่ตั้งพีแน่นอนนะ ครับ เขาเป็นห่วง มันการผิดการพลาดมันธรรมดา เอาละไปละก็ใส่เอาตั้งปีก็ใส่เตี้ย ครับ
ขันโทกาตากาตาโมรูปาขันโทยังกินจีรูปังอาติตานาคาตา อาชาตังวาพาหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปานิตังวา สันติเกวาตาเพกาสันอาภิสัญโยหิตวา กิปิตาวาอายังวุจติรูปาขันโท จโย จโยอนันตราปัจจโยสมานันตราปัจจโย จโยอัญญามัญญาปัจจโยนิสยาปัจจโยอุปานิสยาปัจจโย ชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยจโยชานาปัจจโยมาคาปัจจโยสัมปโยตาปัจจโยวิปโยตาปัจจโย จโยวิคาตาปัจจโยอวิคาตาปัจจโย
ครับตอนนี้เทวดาครับ กำลัง ครับ กำลังลงอีกครับ
จันอย่าเพิ่งไปจัน ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ เออ ไฟไหม้ผ้ากับของหลาน ไฟไหม้ผ้ากับพี่พ่อละ นี่แน่นี่แน่ ควันจุ้งจุ้งนั่นแน่ ไฟไหม้
เอาละรถที่หักตัวเจ้า พาไปวัดเก้ากะลวดเอาเก้าอี้อย่างใส่ไปตัวให้เปิ่นกำเด้อ วัดเก้าเจริญทำบุญนาคครับลวดเอาเก้าอี้ใส่ลวดส่งตัวเจ้า ครับ
ตู้เบียร์ตู้เบียร์ ตู้เบียร์
ก็พอออกเปิ่นจะเอาไปบ่ฮู้เลย
เนี่ยเนาะ
วัดถ้ำลุงนาค ครับวัด เก้าเจริญนะครับ นะเอาเก้าอี้ใส่เปิ่นไปเลย ไปปุ่นกระลวดเอารถให้เปิ่นไปกำเด้อ ครับขอบคุณครับหน่วยกู้ภัยนรสิงห์ อำเภอปูนนะครับทุกท่านทุกคน ขอบคุณครับพี่ครับน้องครับพ่อครับแม่ไปแว่ไปแว่ตีว่าเงียบกันเด้อครับ บางห้องกินข้าวกำสองกำ เอาไปกินน้ำเย็นๆขนมเส้นสักถ้วยเด้อครับวันนี้ทีมงาน สมศักดิ์ปราสาททองพร้อมด้วยหลายคณะครับ ก็ได้ มาร่วมการร่วมงานได้เป็นเจ้าภาพในวันนี้ขอบคุณผู้คนเน้อ อ้าวไม่อยู่ไม่ข้างวัดไหนครับที่เหลือก็ได้เดี๋ยวจะมาส่งเสริมสุขภาพ เก้าอี้นะครับเอารถมาเด้อ มาใส่เอาเก้าอี้ ครับเอาเดี๋ยวเอารถกันนี่ถอยเข้ามาแล้วก็เอาครัวไปส่งที่วัดนะครับ